สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เต่าสะเร็นนะครับก็เป็นของฝาก ห้าดาวของเมืองสุรินทร์นะครับก็อยู่ติดถนน เส้นปราสาทมาบุรีรัมย์นะ นะครับ จริงๆร้านเขาก็มีอยู่ในเมืองสุรินทร์อีกร้านนะครับวันนี้น่าน่าจะมาเปิดสาขา สาขาตรงนี้ก็ใหญ่มากนะมีรูปเต่ารูปปั้นเต่านะครับตั้งสง่าแต่การตาอยู่ริมถนนเลยนะครับ จัดสถานที่ได้สวยมากนะครับ นี้เราก็มีโอกาสกลับบ้านนะครับ ก็เลยแวะ ซื้อของฝากซะหน่อยนะ ทำโคตรสวย มีอันนี้ก็จะมีรูปปั้นเหมือน อ่าอารยธรรมของ ขอมโบราณนะนะ เขาเรียกรูปปั้นอะไรนะ
อ่าไม่รู้จักปราสาทเหรอ
สิงโตเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ
ปราสาท
เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับตรงนี้ รูปปั้นเต่าโคตรใหญ่ ดูตรงนี้ทุกคน มีเสียงเขียดด้วย โอเค เราไปชมด้านในพร้อมๆกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างไป
น่ารักมากเลยค่ะ
อืม เข้ามาข้างในอย่างสวยนะครับก็จะมี อ่าเป็นรากไม้นะเอามา ใส่โคมไฟนะครับแล้วก็จะมีของฝาก ต่างๆนะครับ
ชิมได้นะ
โอ้อันนี้มีให้ชิม
พิเศษมันน้อยจ้ะลองชิม
อันนี้คือกุนเชียงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวนี้ signature ของร้านเลยจ้ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อืม
อันนี้รสหม่าล่าจ้ะ
รสหม่าล่าก็มีนะ
น้องใหม่จ้ะ
ขอบคุณครับ อันนี้คือรับมาจาก
ของที่ร้าน
ไหนครับ
ที่ร้านทำเองจ้ะ
อ๋อ นึกว่าไปรับแบบกลุ่มแม่บ้านที่ในจังหวัดสุรินทร์มาขาย
ในในตัวเมืองมันจะมีร้านอยู่ ใช่ค่ะ
สาขาตรงนี้ออกมาเปิดนานหรือยังครับ
ก็เปิดได้ปีกว่าแล้ว
อืม แต่ก่อนเคยไปซื้อแต่อยู่ข้างในเมืองนะ อันนี้ก็เปิดได้ปีกว่าแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พวก หมูหยองนะ แล้วก็มีน้ำพริกนะครับ น้ำพริกหมูแก้วอะไร มีของฝากเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นขนมขบเคี้ยว น้ำพริกก็มีนะครับ อันนี้เป็นอะไร ไดฟุกุนะครับ ไดฟุกุนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หมี่โคราชนะครับ อันนี้ก็เป็น สุราแช่นะครับ ก็จะมี หลายรสนะ ได้กี่อย่างแล้ว
มีแค่เนี้ย
อันนี้อะไร นี่เป็นกุ้งจ่อมนะ กุ้งจ่อม กุ้งจ่อม เอาไหม กินเป็นไหม พริกไทยขาวจันทบุรีก็มีนะครับ อันนี้เป็นหมูแก้วอะ หมูแก้วห้าดาวนะครับ ก็มีหลายไซส์นะ
เอาแค่นี้เราเอาไปดิบเองนะ
น้ำปลาร้าก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีนะครับ นี่ก็เป็น เหล้าไหนะ ดูเขาทำโคตรสวยเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมทางนี้นะ ประดับ ด้วยต้นไม้ใหญ่นะ แล้วก็รากไม้พวกนี้นะครับ เอามาทำ ประดับไฟอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ ทำร้านได้สวยมากนะครับ แล้วก็โซนทางนี้ก็จะมีร้านกาแฟร้านขายกับข้าวนะครับ ร้านอาหารนะตรงนี้ ข้างในก็มีบ่อปลาด้วยนะครับ ทำร้านได้สวยมาก ชั้นบนตรงนั้นก็มีนะแต่ไม่รู้ว่าเขาให้เดินขึ้นหรือเปล่านะครับก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ แล้วเห็นคนขึ้นไปถ่ายไปกราบไหว้อยู่นะข้างบนนะ ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับที่อยู่ด้านบน ทำสวยมากนะครับ ส่วนโซนทางนี้ก็จะเป็นร้านขาย อของ ประดับจากงาช้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาเป็นขนหางเป็น มีหลายอย่างนะไม่รู้อะไรบ้าง ส่วนทางนี้ก็จะเป็นร้านขายผ้านะครับ ก็น่าจะเป็นผ้าจาก กลุ่มแม่บ้าน นะครับเอามาขายนะ ผ้าไหมสวยมากนะ นี่ครับโซนนี้ก็จะเป็นผ้าซิ่นผ้าไหมนะ ผ้าสลงก็มีนะครับ ดูบันไดนะ เอาเหมือนเอา ต้นไม้ที่เก่าๆแล้วมาตัดมาแปะไว้ตามข้างบันไดอันนี้สวยนะ สวยมากนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะและบริสินค้านะคะของฝากเราก่อนได้นะคะหรือจะแวะเข้าห้องน้ำนะคะห้องน้ำของเรานะคะอยู่ด้านหลังนะคะซ้ายและขวานะคะห้องน้ำของเราอยู่นะคะซ้ายและขวานะคะ สินค้าของเรานะคะ มีให้เลือกมากมายนะคะจะเป็นของ
อืม ขึ้นมาด้านบนมองลงไปข้างล่างนะ โคตรสวย ก็ทำร้านได้สวยมากเลย
และชมได้นะคะ หาสินค้านะคะของเรา
อ๋อ ข้างบนนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ดีกว่า